ทุนครับแต่ละครั้งที่จะเลือกเปิดบัญชีเงินฝากแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราทุกคนให้ความสำคัญมากๆก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยจริงหรือไม่ครับดอกเบี้ยยิ่งสูงยิ่งดีก็จริงครับแต่ว่าถ้าเลือกรูปแบบบัญชีที่ไม่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรานะเราก็อาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยตามเงื่อนไขนะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มก็มีเหมือนกันวันนี้ EigBanphotExplains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนนั้นมาลองดูกันหน่อยนะครับว่าบัญชีเงินฝากแบบไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆครับเพราะว่าบัญชีเงินฝากที่ดีเนี่ยต้องมีมากกว่าแค่เรื่องของดอกเบี้ยนะครับ หลายคนเวลาที่จะไปเปิดบัญชีเงินฝากก็มักจะตั้งต้นนะครับว่าจะเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์บัญชีเงินฝากประจำหรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวันดีแต่ว่าวันนี้ครับผมอยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับตั้งต้นจากสไตล์ในการฝากเงินของเราก่อนนะครับว่าเป็นสไตล์แบบไหนเวลาเลือกบัญชีเงินฝากก็จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมลองขมวดออกมาให้เป็นสามเหลี่ยมตามรูปนี้เลยนะครับหนึ่ง ความถี่ในการฝากเงิน สอง ความถี่ในการถอนเงิน และ สาม ระยะเวลาในการฝากเงินครับ ข้อแรกครับความถี่ในการฝากเงินก็ต้องดูนะครับว่าเรามีเงินก้อนมาฝากหรือว่าอยากจะทยอยค่อยๆฝากไปเรื่อยๆครับเพราะว่าบัญชีเงินฝากบางประเภทเนี่ยให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงก็จริงครับแต่ว่าก็มีเงื่อนไขเหมือนกันว่าจะต้องฝากเงินเป็นประจำสม่ำเสมอเช่นเดือนละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งเพื่อให้ได้อัตราดอกเบี้ยที่กำหนดครับแล้วเราสะดวกหรือไม่หรือว่าอยากจะเปิดบัญชีแล้วก็ฝากครั้งเดียวไปเลยอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับ ข้อที่สองครับความถี่ในการถอนเงินหลักการก็คล้ายๆกับข้อแรกครับแต่ว่าเป็นกระแสเงินสดขาออกนั่นเองครับคือดูว่าเงินที่เราจะเอาไปฝากนั้นเป็นเงินเย็นที่เราสามารถฝากไว้เลยแล้วถือยาวๆชิวๆโดยที่ไม่ต้องถอนออกเลยหรือเปล่าหรือจำเป็นจะต้องมีการถอนเงินออกมาใช้ด้วยระหว่างทางนะครับอันนี้ก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าไปฝากในบัญชีเงินฝากที่ห้ามถอนจนกว่าจะครบกำหนดถ้าสมมติว่าเกิดเหตุที่เราต้องเอาเงินออกมาใช้เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้หรือบางบัญชีนะให้ถอนออกเงินได้ก็จริงครับแต่จะไม่ได้รับดอกเบี้ยตามที่กำหนดก็เท่ากับว่าเราเสียโอกาสในการรับผลตอบแทนไปในทันทีครับ ข้อที่สามระยะเวลาในการฝากครับบัญชีเงินฝากหลายๆแบบเนี่ยเขาจะมีการกำหนดระยะเวลาในการฝากที่แน่นอนเพื่อแลกกับอัตราดอกเบี้ยที่สูงเพิ่มมากขึ้นครับใครที่สนใจบัญชีเงินฝากแบบนี้ข้อนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับเลือกระยะเวลาที่เหมาะสมที่มั่นใจว่าเราไม่จำเป็นต้องนำเงินก้อนนี้เอามาใช้เพื่อที่จะให้เป็นไปตามเงื่อนไขแล้วก็ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังนะครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเราก็ควรจะต้องมีมากกว่าหนึ่งบัญชีนะครับอาจจะแบ่งเป็นบัญชีที่เอาไว้ใช้จ่ายบัญชีที่เอาไว้ออมบัญชีที่ไว้ฝากยาวๆไว้รับดอกเบี้ยสูงๆซึ่งเราก็สามารถแบ่งเป็นเงินเก็บเงินออมเงินใช้จ่ายอันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องของการแบ่งเงินแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วและวันนี้ผมมีบัญชีเงินฝากหลายแบบที่น่าสนใจมาแนะนำเพื่อที่จะให้แต่ละคนนั้นลองดูว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์การเงินของตัวเองไหมซึ่งทาง ที ที บี ในฐานะที่เป็นผู้นำเรื่องเงินฝากที่ให้มากกว่าผมมองว่าเขาเข้าใจนะครับว่าไลฟ์สไตล์ของการเงินแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกัน เขาเลยมีบัญชีเงินฝากที่หลากหลายเพื่อให้เรานั้นได้เลือกรูปแบบบัญชีที่ใช่สำหรับตัวเราเองครับ วันนี้ผมสรุปบัญชีเงินฝากจาก ที ที บี มาให้ หก รูปแบบให้กับเพื่อนๆได้เลือกให้ตรงกับความต้องการกันนะครับ หนึ่ง บัญชี ที ที บี เงินฝากประจำ Up and Up ยี่สิบสี่ เดือนครับ บัญชีนี้เหมาะกับใครที่มีเงินก้อนที่เป็นเงินเย็นฝากไว้ยาวๆโดยที่ไม่ต้องรีบเลยนะครับ มองหาดอกเบี้ยสูง แต่ก็อยากได้บัญชีที่สามารถถอนเงินได้ถ้าต้องการ ส่วนอัตราดอกเบี้ยให้ดอกเบี้ยสูงสุด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน หก เดือนครับ และถ้านำดอกเบี้ยมาเฉลี่ย ยี่สิบสี่ เดือนก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว จุดเด่นของบัญชีนี้นะครับ ยิ่งฝากนานดอกเบี้ยยิ่งสูงครับ เพราะว่าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทุกๆ หก เดือน และรับดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนครับ ที่สำคัญนะ ยืดหยุ่นสูงครับ สามารถถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่ไม่ถูกลดดอกเบี้ย สรุปสั้นๆ สามคำครับ ปลอดภัย ดอกสูง แถมยืดหยุ่นครับ เพราะว่าให้ถอนเงินได้ระหว่างทางก็รับดอกเบี้ยตามขั้นที่ฝากเอาไว้นั่นเองครับ สอง บัญชี ที ที บี เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน สิบสอง เดือน บัญชีนี้เหมาะกับใครที่มีเงินเย็น มองหาอัตราดอกเบี้ยสูง อยากได้ดอกเบี้ยเร็วๆไปต่อยอดทางการเงินนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอนเงินต้นเอาไปใช้ระหว่างทาง ก็สามารถฝากได้ตามระยะเวลา อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ จุดเด่นของบัญชีนี้ก็คือว่ารับดอกเบี้ยด่วนทั้งก้อนเอาไปใช้ก่อนใน เจ็ด วัน นับจากที่มีการฝากเงินครับ สรุปสั้นๆ สามคำครับ ปลอดภัย ดอกสูง ดอกไวกว่าบัญชีอื่นด้วย สาม บัญชี ที ที บี เงินฝากประจำแคมเปญพิเศษ เจ็ด เดือน บัญชีนี้ก็เหมาะครับกับคนที่มีเงินก้อนมองหาดอกเบี้ยสูง แต่ว่าไม่อยากฝากเงินยาวๆครับ เช่นอาจจะมีเป้าหมายในการนำเงินก้อนนี้เอาไปใช้ อยากมองหาบัญชีเงินฝากมาพักเงินเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะรับดอกเบี้ยด้วยในระหว่างนี้นะครับ บัญชีนี้รับดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ จุดเด่นคือรับดอกเบี้ยสูงด้วยระยะเวลาฝากที่สั้น ยิ่งยอดฝากสูง ดอกก็ยิ่งสูง สรุปสั้นๆ สามคำครับ ปลอดภัย ดอกสูง ดอกไว เพราะระยะเวลาไม่ยาวมากครับ สี่ บัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ ที ที บี หรือ เอฟ ซี ดี ครับ บัญชีนี้เหมาะมากกับคนที่วางแผนใช้จ่ายในต่างประเทศ เช่น ส่งคุณลูกเรียนต่างประเทศนะครับ มีแผนในการจ่ายค่าเทอม มีแผนทำธุรกรรมต่างประเทศ ต้องการฝากเงินเอาไว้ แล้วก็ยังได้รับดอกเบี้ยด้วยนะครับ อัตราดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยสูงสุด ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวครับ ธนาคารก็จะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนด หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือน ตามระยะเวลาที่ฝากเงินจริงครับ จุดเด่นก็คือว่าทำธุรกรรมด้านต่างประเทศสะดวกเลือกฝากสั้นฝากยาวก็ได้ครับ ช่วยลดความเสี่ยงความผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยนก็ได้ และยังช่วยวางแผนการเงินค่าใช้จ่ายสกุลเงินต่างประเทศได้ง่าย สรุปสั้นๆ สามคำครับ ปลอดภัยดอกสูงออมได้อย่างสบายใจครับ ห้า บัญชีดิจิตอลมีเซฟครับ บัญชีนี้เหมาะกับใครที่ไม่อยากฝากประจำแต่ว่าอยากจะทยอยฝากไปเรื่อยๆ เน้นฝากมากกว่าถอนนะครับ แต่ว่าได้ดอกเบี้ยที่สูงแล้วก็สามารถถอนออกได้เมื่อเราต้องการ บัญชีนี้ก็ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับดอกเบี้ยรวมโบนัสสูงต่อเนื่องได้ทุกเดือนเลยนะครับ เพียงออมเป็นประจำโดยมียอดเงินในบัญชีเพิ่มมากขึ้นในทุกๆเดือน จุดเด่นก็คือว่า ดอกเบี้ยสูงตั้งแต่บาทแรก ฝากแล้วก็ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีขั้นต่ำครับ ดูดอกเบี้ยสะสมได้ทุกวัน แล้วก็สามารถแยกเก็บเงินได้หลายกระเป๋าย่อยใน หนึ่ง บัญชี ตามเป้าหมายของการออมของเราครับ สรุปสั้นๆ สาม คำครับ ปลอดภัยยืดหยุ่น โดยได้ดอกเบี้ยก็ยังสูงอยู่นะครับ หก บัญชี ที ที บี All Free หรือถ้าใครอยากจะได้บัญชีเงินฝากสำหรับเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และได้ประโยชน์จากบัญชี ก็ต้องบัญชีนี้เลยนะครับ เพราะว่าบัญชี ที ที บี All Free เนี่ยใช้จ่ายในประเทศ ฟรีค่าธรรมเนียมทำธุรกรรมกดโอนจ่ายเติมเงิน พร้อมกับรับฟรีประกันอุบัติเหตุด้วยนะครับ เรียกได้ว่าปลอดภัยยืดหยุ่นพร้อมรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมครับ เพราะว่าจุดเด่นก็คือรับฟรีประกันอุบัติเหตุที่ให้ความคุ้มครองทั้งชีวิต แล้วก็ให้ค่ารักษาพยาบาลโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เพียงคงยอดเงินเอาไว้ในบัญชี ห้าพัน บาทตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิ้นเดือนเท่านั้นครับ ก็เรียกได้ว่า ที ที บี นั้นคือผู้นำเรื่องเงินฝากให้มากกว่า มีครบทุกบัญชีตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆเลยนะครับ เผื่อใครที่ยังเลือกไม่ถูกว่าจะเปิดบัญชีไหนบ้าง ผมสรุปทั้ง หก บัญชีให้อีกครั้ง แคปหน้าจอเก็บเอาไว้ดูได้เลยนะครับ ส่วนการเปิดบัญชีก็ง่ายมากเลยนะครับสำหรับลูกค้า ที ที บี ที่มีแอป ttb touch อยู่แล้ว ก็สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ได้เลยนะครับ ผ่านแอป ttb touch โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีกับ ที ที บี มาก่อน ก็เปิดบัญชีออนไลน์ได้เลยนะครับ เพียงแค่ล็อกอินในแอป เลือกเมนูสมัครครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกเมนูบัญชีเงินฝาก แล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าอยากเปิดบัญชีเพื่อใช้หรือบัญชีเพื่อออมส่วนลูกค้าที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน ttb touch ก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บี แบงก์ ดอท คอม ครับ เอาละครับ ฟังมาแล้วเพื่อนๆถูกใจกับบัญชีไหนบ้างก็ลองพิมพ์มาแชร์ให้ฟังกันหน่อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย TikTok ก็อย่าลืมไป follow กันนะครับ วันนี้ EIGBanphotExplains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ